เฮ็ดหยังอันนี้น้องเดือน
เลือด <chuckles>
อ๋อโดยสบายดีเด้อด่าเด้อเนาะ
โดยสบายดี
<laughs> ขั่วต้มบ่คือขั่วหยังอันนี้นะ
ต้ม
ต้มบ่เพิ่นกำลังสิเฮ็ดจูช้างกินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> หอมห่วยๆเลยเนาะ
โดย
<laughs> เออนี่ล่ะบ่าวซื้ออันนี้มามื้อนี้เอ่อ
ขอบใจ <chuckles>
โดยมีมีซี้นแห้งแล้วก็บักถั่วแล้วก็นมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบป้าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบรรยากาศลมห่วยๆเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่ที่อ่าห่มพี่น้องเอ้ยกอไผ่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ป้าเนาะพี่น้องเนาะเอากราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเดินทางขึ้นมาบ้านของน้องเดือนคือเก่าเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดไปฮอดขั้นตอนใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็พอดีว่าซื้ออ่าของอยู่ของกินมาให้เพิ่นแหน่แล้วก็พอดีว่าทางช่างเพิ่นอ่าอยากเบิกเงินมาซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าคือว่าอะไรอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเฮ็ดงานไปนำแล้วก็ อ่าเบิกเงินใช้ไปนำเพราะว่าบ้านเมืองเฮาก็คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยยามมีเวียกมีงานเพิ่นก็ต้องการใช้เงินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าว่าอยากเบิกเงินเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็ได้เอาเงินมาให้เพิ่นในอีกจำนวนหนึ่งก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโธ่พี่น้องเอ้ยก็เดี๋ยวทางบ่แสนสิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะทางน้องเดือนเพิ่นก็กำลังเฮ็ดหยังเด้พี่น้องเนาะขอขอแขกอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ะเนาะมื้อนี้ก็เดินทางกันมาสองคนกับบ่าวบุญเผยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่ะไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทางบ่แสนเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนน้องเดือนเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อันนี้ข้างหม้อหยังเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่อนทวนทวนทวนอยู่นี่เนาะอ๋อเฮ็ดหยังอันนี้น้องเดือน
เลือด <chuckles>
อ๋อโดยสบายดีเด้อด่าเด้อเนาะ
โดยสบายดี
<laughs> ขั่วต้มบ่คือขั่วหยังอันนี้นะ
ต้ม
ต้มบ่
โดย
อ๋อเดือดเดือดหยังอันนี้นะ
เลือดงัว
เดือดงัว
โดย
อ๋อเพิ่นกำลังสิเฮ็ดจูช้างกินได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
หอมห่วยๆเลยเนาะ เออนี่ล่ะบ่าวซื้ออันนี้มามื้อนี้ เอ่อ
ขอบใจ
โดยมีมีซี้นแห้งแล้วก็ บักถั่วแล้วก็นมพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
อันนี้อันนี้จะเอาไปให้ทางช่างเพิ่นก่อน เออ เอาอันนี้ไว้ใส่น้องติน้องจะไปทางใดแล้วมื้อนี้
กินข้าวอยู่ใน
กินข้าวบ่อ๋อ
โดย
แล้วก็เพิ่นคือแล่นออกมาลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องน้องน้องเตซิน
โดย แม่น กินข้าวอยู่ใน
เอ่ อกินข้าวอยู่ในบ่
โดย
อ๋อกำลังเฮ็ดกินเนาะ
แม่น
อ่าเอาไปไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าซื้อชิ้นแห้งกับอิหยังก็เพิ่นเอิ้นนะอันนี้
เชียง
กุนเชียงบ่นี่นะ กุนเชียงบ่เพิ่น
แม่น
ข้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้ฮู้ชื่อได้ข้อยอยากชื่อไปซื่อ ข้อยก็ได้ยินเจ้าเว้ามื้อนั้นแหละแต่แต่ก่อนนี่ข้อยบ่ได้ฮู้นะไปว่าแหนมมาหยังไปพุ่นนะ
เชียงเนาะ
เออพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อชิ้นแห้งมาให้ไว้ให้เพิ่น
โดย
ไว้เฮ็ดสู่สร้างกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฟ้าผู้ดูเดือดแท้นี่เนาะเนี่ย อ๋อโต
กำลังเดือดบ่
กำลังเดือดได้พี่น้องเอ้ยเคียงเคียงเพิ่นก็เนาะมันหยังคือเอาอันนี้ใส่น้ำบ่นี่
แบบ ให้ความร้อนมันขึ้นหันอย่างเดียวเลย
อืมแม่นบ่
ว่าง่ายเทื่อเพิ่นนึ่งข้าวก็บ่ให้มันลวกหวดน่ะนะ มันบ่ไหม้หวดเด้
อันไปซี่ไหน
แม่น
เออ โอ้ถือว่าแบบแบบนี้บ่มีขายได้นี่เนาะ
บ่เฮ็ดเอาเอง
แบบนี้ แบบบ่มีขาย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยแบบบ่มีขายแต่ว่าแบบ
บ่มีขาย
แบบมันแบบเฮ็ดเอาเองเนาะนี่เนาะ อ๋อนี่มันหยังจ้ะเนาะ โอ้ไม้
เอาไว้ต้มบ่
ไม้ต้มบ่นี่น่ะอ๋อพี่น้องเอ้ย คักอีหลีเนาะ คนแห้งๆไปที่น้องเดือนระวังหม้อเอ้ยระวังน้ำบกปะได้บ่สิเด้อ เออพวกนี้พี่น้อง
สุกแล้วจักเนาะเพราะว่า
อันนี้เฮาอุ่นหน่อยสิล่ะว่านี่น่ะ
แม่น
เออโอ้ระวังระวังเด้ โอ้พี่น้องเอ้ยอ๋อ อันนี้ก็ร้อยดีเนาะอันเคียงเพิ่นนี่ก็เนาะ เออเคียงแบบบ่มีขายในตลาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เออพวกนี้ โอ้โต แต่แซ่บอยู่ได้พวกนี้ว่ามันเพิ่น
โดย
กำลังปลูกหมกแตงพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าให้น้องให้น้องเพิ่นเฮ็ดให้กินก่อน อ่าให้ไปฮอดไสเลยเด้สร้างนี่เนาะ ไส โอ้คันใดเพิ่นอันนี้ขึ้นสู่ข้าวชื่อว่านี่เนาะ เออขึ้นสู่ข้าวพี่น้องเอ้ย โอ้คักอยู่ได้นี่เนาะ อ่าโต โอ้ โอ้เทคานแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปทานแล้วเนาะ
อันนี้เพิ่นสิตั้งวงกบตัวนี้นะ อ่าตั้งวงกบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโต สร้างเพิ่น สบายดีอ้ายเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดีเฮ็ดหยังเด้กูโก้ยอยู่นี่
โอ้ยนี่แหละประกอบอันนี้แหละหนึ่งสองสามอันนี้
<laughs> กำลังประกอบคานบ่
เลย
เออกำลังประกอบคานเลยพี่น้องเอ้ยเทได้จะคานแล้วนี่
ได้สามสี่ขั้นเลย
สามสี่คานแล้วเนาะ เออ สามสี่คานเลยพี่น้องเอ้ยเนาะยังแต่เทเทตอกแบบตัวนี้แล้วก็แม่นสิได้ตั้งวงกบอันนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาแป้นเฮาก็ แป้นนี่แม่นแม่นยับเอาบ่ได้ไล่จักห้องได้เทื่อจักห้องนี่แป้นนี่
นี่นะประกอบอีกคันหนึ่งก็หมดละ
ประกอบอีกคานหนึ่งบ่
อืม
ไล่ไล่เทื่อจักคานก่อนเฮาเทน่ะ หนึ่งสองสามสี่บ่
บ่ทันได้เทเด้นี่หากับแกะออกมาจากจุดนั้นน่ะ
เอ่อบ่ตัวตัวนี้อะประกอบไว้บ่
ประกอบไว้ซื้อบ่ทันได้เท
อ๋อตัวเพิ่นตีแบบ
ปีแล้วหาก็ได้ใช้ หาคัน
พี่น้องเอ้ย เพิ่นตีแบบเพิ่นก็ดีนี่เนาะใช้ว่าใช้สูตรเด็กเอาน่ะบ่แม่นบ่แม่นเด้อนี่เนาะ
อ๋อบ่ได้ใส่ตัวนั้นมันบ่ได้มัน
เอ่อ
เวลามันอ่านให้
บ่บ่คนละแบบเด้อนี่เนาะ
คนละสูตรคนละสูตร
เออ
คนละสูตรเด้อเนาะ
แบบแบบเจ้าเฮ็ดแล้วแบบนี่กลับลงมาจังซี่
อ่า โดยโดย
ขอบใจขอบใจหลายๆ
โดยโดย อ่าตัวคือว่า
ฮะ
อ่าอยากเบิกเงินบ่
เจ้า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  แก้ไขช่วงนี้มันงานดองหลาย
<laughs> งานดองได้เนาะบ้านเฮา
พอเอ่อพอสิได้ช่วยดองเขา
งานทั้งงานรองทั้ง
ครบเบิด
งานบุญเนาะ
ครบเบิด
ช่วงนี้
เออพอแก้ไขให้ลูกให้หลาน
คือว่าอะไรพี่น้องเนาะงานงานหลาย
อ่าให้ลูกให้หลานไปบุญแน่กับอยากใช้ใจซอยดองซอยหยังเขาแน่
<laughs> อ๋อ อ้าวโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ามีหยังก็บอกได้เนาะ <laughs> อ่า
เออ จ้าจ้า จ้าจ้าบ่เป็นหยัง อ่า
โดยโดย
นี่ก็ว่าจนมันแล้วแล้วจะเอาให้มันจำเป็นแล้วก็ขอก่อน
อืม โดยโดยบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้อ่าไปมาเนาะ
อ่า
เอ่อโต ยังเหลือจักคานก่อนนี่ หนึ่งสองตัวนี้บ่ยังเหลือตัวนี้บ่นี่
อย่างนั้นตัวนี้ก็ยังนี่มันสิเททับอันวงกบอีกเด้นี่ตั้งวงกบแล้วเททับหลังมันอีกเด้
ยังยังยังแต่สองนี่บ่
อย่างหนึ่ง
อ๋อบัดเฮาตั้งพุ่นอันนี้น่ะ
สองสาม
เอาตั้งพุ่น
อ
อย่างสี่
ต่อไปเนาะ
ืม
แม่น
อืม
โดยโดย
ตัวนึงแห้งไปก็ย่าตัวนึงมาใช้คือเก่าแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าเฮามันแป้นเฮามันบ่พอพี่น้องเนาะ
บ่แล้วยากก็ย่างน้อย แป้นบ่พอแป้นมันน้อย
มีแต่แบบมีแต่แบบย้ายเอาหั้นแหละเนาะ
ง่ายเอาง่ายก็
อ่าย้ายเอาพี่น้องเอ้ย
ทำได้แล้วคัน
<laughs>
อันนั้นก็อยากได้จากสี่แผ่นนะแผ่นตัวใหม่นี่เพราะว่าตัวนี้บางทีก็มัน่แตก
เอ อ มันแตกบ่แป้นแป้นตัวนี้เนี่ยมัน
ได้สี่แผ่น เขาตอกตอกบ่ได้เลยหัวหน้าไอ้ตอกแล้วมันแตกตอกมันแตกเพราะว่าไม้ตัวนี้มันน้ำมันเบิดเลยเด้มันแห้งเกินละ
เอ่ อมันคือ ไม้อันนั้นบ่ไม้อันแป้นตัวที่เราสั่งมาตัวนั้นบ่นี่น่ะ
แป้นออกมาแต่เงื่อนผู้ใดนี่ที่ช่วงเฮ็ดคานนั่นนั่นเลย
แป้นมาแต่เรือนพู้
แม่นเลย
อ้าว
เออแป้นเจ้าสั่งแน่ก็มันแป้นสั่งมันแป้นเก่าเบิดเนาะมันเบิดน้ำมาตอกมันแตกเบิด้
เออ โอ พอแสนสั่งมาตัวนั้นน่ะจักแผ่นก็ สิบสองแผ่นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ สิบสองแผ่นได้หมดตอนนั้นน่ะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย บ่เฮาก็ นี่ก็ได้ยับเอาก็ได้ไอ้มันก็ใกล้ มันก็มันก็บ่ได้นั่นดอกนะบัดนี้นะ ตัวนี้เฮาก็บ่ได้เทเด้อตัวนี้ก็
โอเค
เทอีกแล้วอีกบัดนี้ก็แม่นแม่น
แล้วเลย
ก่อสุดเลยบัดนี้
แม่น
อ่าตัวนี้ก็แม่นก่อสุดเลยอะนะมันก็สิน้อยลงน้อยลงอยู่เด้
น้อยละอันนี้ก็เทคานนี่คานนั่นแล้วก็ก็สุดเลย
อ่า อ่าตัวนี้ก็เทคานอีกนี่ก็ก่อสุดเลยตัวนี้อะนะ
แม่น
เออ บ่เฮาก็เทตัวหนึงไว้เฮาก็เฮ็ดตัวอื่นท่าเนาะ มันก็มีอยู่เด้พี่น้องเอ้ย
นี่เลยสิประกอบ
เออ
เมื่อแม่แบบแล้วก็ทอกเลยสิกอนี้บัดนี้
เอ่อ ถอดแล้วก่อตัวนี้ตั้งตัวนี้เฮ็ดท่า
แม่น
มื้อเฮาก็มาเก็บแบบนี้ก็ก่อตัวนี้ขึ้นไปได้อีกเนาะ
แม่น
เออ <laughs> เออพี่น้องเอ้ย เออเหล็ก
ใส่เพิ่นใส่ได้บ่บ่เคยบ่
อืม เหล็กเฮาพออยู่แล้วว่าอ้าย พออยู่บ่พออยู่เนาะ
พออยู่พออยู่
โดยโดย นี่พี่น้องเอ้ยเออโต โอ้ปูนเพิ่นก็ ให้ทางเอ้ยเวียงเพิ่นไปทางใดเลยป้าพากันมาขุดอันนี้บ่นี่ อืมพี่น้องเอ้ยพวกนี้ มันสิพากันมาปรับมาอยู่ทางหน้าพี่บัดนี้เนาะ
ตาไปเนาะ
เออ เออ
ตัวเฮ็ดลูกโซ่
เออโทษใส่เต็มชุดอยู่ดีเนาะ <laughs> สบายดีเด้อเนาะ
ใส่ชุดวงกลมโดยสบายดี
เออโตพี่น้องเอ้ย
ผมบ่
ฮะ
ใส่ชุดเฮ็ดเวียก
โอ้ชุดซัก
ต่อนี่แหละยังอยู่นี่เนาะเอ้ย
แม่นแหละเอ้ย
มันเป็นได้นี่น่ะมันมันบ่ออกว่าว่าจุจกมาเบิ่งกันน่ะ
เฮ็ดไม่ได้มันบ่ออกหรอก มันยากอะไรใด
บ่
ฮะ
มีแต่มีแต่ถุงไผ่ใช่ไหม มันใหม่ลงเลยบ่
ไม่ไม่มันก็มันมันฮอดดินมันก็ คือเก่าได้ว่ามันเพิ่น
หลายเทื่อได้หลายเทื่อเออชุมไฟนะ
บ่ ไว้
เฮาต้องเฮาต้องเคลียร์ขี้ดินออกก่อนบ่
เออเคลียร์ขี้ดินแล้วก้อนแล้วก็ มีขี้แกบนะเอาของขี้แกบถมลงเลย
เฮาต้องเฮาต้องเคลียร์ขี้ดินออกก่อนได้
เด้อ
คุมมันต้องคุมคุมใช้ตลอดอันนี้น่ะ
แม่นๆ
นี่ มันก็สิได้ทางกว้างเข้าไปแหน่คันว่าเฮา
แม่น
คุมออกเนาะ
หลายเทื่อแล้วสูงแล้ว
เอานั่น ขี้แกบที่ว่าเพิ่นเพิ่นปั้นข้าว
คันแม่นว่าเฮาอยากคุมสักหน่อยก็ขึ้นมาอีกได้นี่เนาะ
เอามาใส่กระสอบ
โดยขึ้น
จังได๋ก็พะโว้พะเว้ขึ้นมาอีกได้นี่
โดย
ถ้าเช้าแล้วก็คุ้มไปเลยเดี๋ยว เบิด
โอ้มันก็พอดีมาอัน
เอา
อยู่นี่รถเนาะบ่ต่อตัวนี้ตะลนได้ตัวนี้น่ะตั้งแต่แม่นหม้องนี้บ่ว่าแสนวางกอกนั้นใช้ตะกี้ต่อตัวนี้บ่จักบ่
โดย
กอไผ่ตัวนี้จักเนาะ
โดยตอนนี้แหละ
มันมันมันแบบว่ามันพอดีทางรถเข้ามาแล้วรถ ใส่กับต่อนี่รถนะอันนี้นะ หาแนวมาคุมใช้ได้เอ้ยเด้อ
โดย
นะเฮาก็
ตัดมันหนึ่งบ่ได้แล้ว
<laughs> โอ้ว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นว่า โอ้ติดตามตั้งแต่อันเริ่มมาอยู่ตะวิทถ้าป่านนี้ก็ยังพากันกลต่อคือเก่าอยู่ว่าซั่น <laughs> กล
มันยังบ่หมด
ต่อหลายต่อหลายเด้
ยังบ่หมด
คือว่าแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเฮาก็ เฮากลเองเฮาเนาะเฮาบ่ได้แบบว่า
แม่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแหล้วเนาะ
อ่าเฮาบ่ได้แม่นแบบว่าเอาเอารถเอาหยังมามารุดมาเบิกเอาอะนะ
โดย
มีแต่คอยเฮาคอยเฮ็ดไปมื้อใดบางมื้อเฮาก็ได้เฮ็ดบางมื้อเฮาก็บ่ได้เฮ็ดหั้นนะ
แม่นบ่ได้บางมื้อก็บ่ได้เฮ็ดไปเวียกก็ไปเวียกก่อนแม่น
อ่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ด เฮาก็บ่ได้เฮ็ดตลอดที่หั้นนะ
โดย
อ่าเพราะว่ามาที่ใดก็อ้าวพากันกลต่ออึกทึกดึกน้อง <laughs> บ่ได้จักเทื่อ <laughs> เออเพราะว่าเฮาเฮ็ดเอาเองเฮาพี่น้องเนาะมีหยังเฮามีเวียกอย่างอื่นเฮาก็ไปเนาะ
โดย
เอ อ
เพราะว่าต่อตอนนั้นหันแต่วิว่าสิจงไว้เป็นฮ่มมันนะ
อืม
นี่อะไรมันมาจอเฮือน
ว่าแต่ก่อนน่ะเรายังบ่ได้นั่นเด้
โดย
เรายังบ่ได้มุงหลังคาขึ้นน่ะมันนั่นบัดนี้
แม่น โดย
อ่ายังก็เลยก็เลยปะไว้ก่อนเนาะเอ้ยเนาะตอนนั้นเนาะเพราะว่าอยู่ห่มเด้
จอ โดยจอเฮือนก็เลยเอาออกโดย
อ่าบัดนี้ก็เอาออกเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
โพน
ยังแต่อันนี้อะไรกินย่ออยู่เอื้อยก็ได้
ยังแต่ตัวนี้แหละกับกับกับตัวนี้นี่
แม่น
ตัวนี้ก็คิดว่าจังไดตัวนี้ก็ต่อไปคิดคิดว่าคือสิได้ออกอยู่ตัวนี้เนาะเบิ่งอะ
โดย
นี่ได้ เออยันยันได้พากันกลอีกอยู่นี่พี่น้องเอ้ย อ่า
ดินอันนี้นะเอื้อยนะหลายอยู่ไดนี่นะหากันแล้วของนี่
พอเนาะ
หางนี่โดย
บ่มันก็ตอนเนาะ
แม่น
หลายดีได้ตะกี้ว่า
ลายนี่อันนี้นะเอื้อยแล้ววานนี่ชื่นนี่ตัวนี้นะแล้วก็ทางนั้นก็หากันแล้ววานนี่
เออ รถ ทั้งเบิดน่ะมันจักรถก่อนที่ว่าเพิ่นเอามาใส่เราตอนนั้นน่ะ
สิบห้า
สิบห้ารถเนาะ
แม่นแล้วมันหล่นจากพุ่นอีกนะน้องแล้วเพิ่นเอาขึ้นบ่เบิดแล้วก็เอื้อยเอาลงอีกให้ได้ตอนน้องซอยแหละ
เออ เพราะว่าเพิ่นเอาเผื่อไว้เด้ตอนนั้นเนาะ
แม่น <laughs> ตอนนี้ยังหอย
เอ อ อันนี้อันนี้อันนี้ต่อเดียวกันนะว่านี่น่ะ อันเดียวกันนี่เนาะ
โดยตอนเดียว
ก็ที่เรากวนมื้อนั้นน่ะ
คือแม่นคือสิบ่มีหักแก้วดอกตอนนี้ก็ได้น้อง
อืมแต่มันก็สิน้อยกว่าแน่ตัวนี้เนาะ
โดย
เออเอาออกมันก็นี่เด้มันก็พอดีใส่กับนี่คือเก่านี่เนาะ
บ่ธรรมดา
เด้อ
บ่ก้นก็ตัดจำก็บ่ได้บ่
แม่นตัดต่ำเอาหรือว่า
ถ้า ตัดตัดต่ำก็
ตัดจำแล้วก็เฮาก็
ตัดต่ำบ่
แล้วเฮาก็เอาดินนี้มามาปรับเพียงเด้มันก็มันก็อยู่แล้ว
เอ อ
เลย
คนหัก คนก็
เพื่อสิก้นนี่เพื่อสิเบิดแต่ต่ออยู่
อีเสือ
ทางนี้ก็ฮักก็ยังบ่เพียงอยู่นี่เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่
อา โพนนี่แหละมันจะโพนเนาะ
โทนนี่
มีแต่โพ
เออผู้ผู้เฮือนจะโพนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจือนนี่ก็พอแห้ง
<laughs> ว่าโพนมันก็โพนมันได้ใหญ่เนาะ
โดยบ่ได้ให้คอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าโพนแถวน้อยๆหยังนำนี่ เออคือคือมื้อนี้ก็บ่เป็นหยังแถวนี้เราเอาไว้ปลูกผักกินอันนี้น่ะ
โดย แม่น บ่ได้ว่างก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อืม
อันนี้ก็แล้วเมื่อวานนี่มาเตียงเพิ่นมา แล้วก็พากันมาแถวนี้แหละน้องเดือนวานนี่นะ
อ๋อ อ๋อบ่เตียงเพิ่นมาบ่วานนี้
แม่นมาเตียงว่าตูนเพิ่นมาเยี่ยมบ่เอื้อย
อ๋อ เพิ่นมาเยี่ยมบ่
โดย
โอ้ มาเยี่ยมเบิ่งเนาะเพราะว่าแต่โดนแล้วเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
แม่น โดยโดนแล้วเพิ่นบ่ได้มาเอื้อยก็ของอยู่แต่เพิ่นก็คาเวียก
เอ อ ค่ำเติบบ่เพิ่นมาวานนี้
ค่ำและสี่โมง
เออสี่โมง
แม่น สี่โมงเพิ่นมาฮอด
เออ สี่โมงเนาะ
โดย
อ่า
บ่าวเตียงกับบ่าวตูน
เอา เอาเตียงมาตูนบ่
โดย
เออมื้อนี้ลมแน่มื้อนี้เนาะ
แม่น
เออว่าร้อนก็คือบ่ร้อนปานใดพี่น้องเอ้ย
โดยบ่ฮ้อนปานใดนั่นแหละเอื้อยขุดดินก็พอได้อยู่
เออ แสดงว่ามื้อนี้สิพากันขุดอันนี้บ่มื้อนี้น่ะ
แม่นสิอยากให้มันแล้วเนาะ
อืม สิขุดดินขุดดินนี่คือเก่าเนาะ
แม่นเพราะว่าจองานดองพี่น้องแล้วนะ
เออ คือเว้าแหละฮะ
จองานดองคนที่น้าตอนนั้นเด้ที่ที่น้องเดือนไปซอยเกี่ยวตลอดค่ะ
จอง
อันงานดองไก่
เจาะ
จ้อจ้อเด้เพิ่นว่าจ้อ
งานดองพี่น้องอะนะ
จ้ออ๋อนึกว่าจ้อง
จ้อ
เออใกล้เด้เอามาใกล้ครับ
อ๋อ ใกล้งานดองแล้วก็เลย
ใครสิฮอดหั้นแล้วโอ้
สิฮอด
เอ่อ
ยแล้วสิอยากไปซอยเวียกเพิ่นนั่นนะ
อ๋อสิได้ไปช่วยเวียกเพิ่น
แม่นแล้วก็เลยอยากเฮ็ดให้มันแล้วนะ
เออ
จอ <coughs> เวียกงานดองแปดค่ำเจ็ดค่ำนี่แหละ
เออ
โดย
ใกล้แล้วเนาะ
โดยไกลแล้ว
ก็ได้
สิไปช่วยเวียกก็เลยว่าสิเฮ็ดเวียกตัวเองให้มันแล้ว
โดย ก็ นี่แหละขึ้นมาคือเอื้อยว่าหั้นแหล้วเพิ่นว่าอยากนั่นบ่
โดย แม่นขอเบิกเงินเพิ่นว่านะขอเบิกเงินแหน่เด้อแล้วเพิ่นบอกนำเอื้อยเอื้อยก็
เออ
บัดมื้อว่าแสนมาบัดเพิ่นบ่ได้เว้าหยังเพิ่นว่าบ่กล้าเว้าเพิ่นว่านะเกรงใจเพิ่นว่านะ
<chuckles> เออ อ่าบ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าในเงินในจำนวนนั้นเราก็ อ่าเอาแยกไว้ให้เพิ่นอยู่แล้วอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเราให้เพิ่นพอได้แก้ไปก่อนก็ได้เนาะ
โดย
อ่าเพิ่นว่าอยากเบิกสองล้านบ่
สองล้านแม่น
สองล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
ขอเบิกพอได้ใช้เพิ่นเว้านะ
อ่าเดี๋ยวสิเอาไปให้ทางอ้ายเพิ่นพอได้ใช้จ่ายคือว่าได้ช่วงนี้ก็
โดย แม่น
ทุกปีพี่น้องเอ้ยเนาะทุกปีทุก
แม่น
อ่าทุกปีนี่สิมี งานดองงานบุญ
โดย
อ่า ตลอดเลยเนาะเอ้ยเนาะอ่าทุกปีนะสิมีช่วงนี้แหละที่ว่าเพิ่นพากันเฮ็ดงานบุญงานดองพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น ทุกปี โดย
อ่าบ่ติบ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
<chuckles> อ่า
ก็มี
เพิ่นก็เอาใช้จ่ายในครอบครัวคือว่าแหละเนาะ
ใช้จ่ายครอบครัวแหน่น้ำมันรถรางเพิ่นน้องเอ้ย
อืม อืมน้ำมันรถน้ำมันราง
แม่น
เดินทางมาไกลเติบบ่
แม่นไกลเติบ
อ๋อ
โดย
หากมื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่ขุดนี่เนาะ
แม่นแล้วอยู่ดอก <laughs> ขุดสระจะเอามาเฮ็ด
ขุดออกมาสะๆมานี่ เออเพราะว่าเราสิเราบ่ได้เอาไว้แบบว่าเพียงเพียงกับตัวนี้เด้เนาะ
โดยตอนนี้ก็หลายแบบนั้นคือกันแหละเด้เอื้อยเฮ็ดก็คือว่า
อืมเอานี่นี่สระใหม่บ่นี่น่ะ
ฮะ
สระออกมาพี่บ่แต่แม่นบ่
แม่นซะอันเอาแม่พี่เบิดหน้าบ้านเบิดเลยเอื้อยก็
อืม เอ่อ
ยาแถวอื่น
พอดีบ่ส่ำนี้เอ้ยบ่ได้บ่ได้สูงบ่หยังไปบ่
บ่ได้สูงแถวนั้นนะพอดีโดยพอดีมันเต็มหน้าบ้านเลยมันจั่งบ่มีบัดยามฝนนะ
พอดีเนาะ เออ โอ
แถว้อื่นเนี่ยเรา ได้เงินได้คำจั่งว่ากันใหม่ <laughs> จะหาดินถมใหม่
เออ เพราะมัน มันก็โอเคอยู่ได้เอ้ยมันบ่ได้มีหม้องนั้นแล้วบัดนี้น่ะ
โดย
ดินอยู่แถวนี้ก็โอ้ยยังช้าไปอีกเลย <chuckles> มันก็สูงอยู่แล้วอะนะ
โดย โดย
พื้นที่พอดีแล้วนี่พอได้ฝนตกฝนรินมาก็
ดีแล้ว แม่น
อ่าฝนตกฝนรินมาก็มันบ่นั่นปานใดอันนี้น่ะมันก็สิบ่มันก็สิบ่เปื้อนอะนะ
แม่น โดย
มันก็สิบ่เปื้อนเข้าเรือนเราบัดนี้น่ะ
โดย
เออ เออสร้างมันก็เทคานมื้อนี้เนาะถือว่า
แม่น
อ่าวานนี้เพิ่นเพิ่นไล่เพิ่นเพิ่นไล่หยังแหน่วานนี่ เทคานนี่บ่
วานนี้ก็เพิ่นเททางนี้โดย
ก่อบ่ โอ้
บ่เพิ่นเทคานแล้วก็เพิ่น
ยืนไปยืนมาก็เริ่มร้อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮ้อนแดดได้เนาะเอื้อยว่าใส่กูบอยู่แล้วยืนตากแดด
<chuckles> เออ โอ้มาน้ำข้างในบ่นี่
มาหน้ามันอันนั้นขุดบ่ลงน้องเอ้ย
เอ อ
<laughs> อันนี้ก็ห่มมาทางนี้ก็ยังสิเฮ็ดน้ำเดือนเฮ็ดต่อแหละ
อื
<laughs> ให้ขุดต่อ
ม โอ้พี่น้องเอ้ยน้ำเนาะ
ขุดต่อตัวนี้
โอ้เปิดใช้จนนั่นเบิดเลยเนาะ
<laughs>
ว่าใครแน่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่นใครแน่แล้ว
เห็นบ่คือแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
<laughs> คือคือแน่แต่วิทย์อยู่นี่มันมีโพน <laughs> ยังอยู่ได้ยังบ่เพียงอยู่ยังสิปรับอยู่แต่กาให้มันห่มก่อน
เออเห็นบ่ ตะกี้มันมันคือแบบ อ่า เออค่อย ค่อยปรับไปแล้วมัน
โดย
นี่เด้มันก็โอเคแล้วบัดนี้น่ะ เฮาเฮา ซาเฮายังออกไปได้เนาะ
โดย
อ่ามันก็โอเคแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าโตเนาะ อ่ามาเอาบัดนี้บ่าวเผยขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเป็นมือกล้องให้เนาะ อ่าโตเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แซงก็ลืมไปเดี๋ยวให้บ่าวเผย จับกล้องคือเก่าก่อนเนาะ อ่า ฮ่าโธ่โอ้เอาชื่อเลยบ่ <laughs> ชัวร์เลยบ่อันนี้เนาะเอออ่าโธ่
เจาะเอา
คนรักบ่จักอันนี้บ่มันเผย
เจาะเอาหน่อยดิ
เจาะเลยบ่เออมามาเนาะแล้วล่ะบ่อ้ายสิเอาเงินให้ทางอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ
เจ้าเจ้า
สายสายใดบ่ฮะ
แม่น
เออ
มาเอาลวดหน่อยอันนี้เส้นนี่
ให้ดอกมีห่มอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
มีห่มหากส่วนหลายแต่แต่เก่าคือเห็นเขาเจ้าพากันแบบบางบางบางบ้านน่ะเขาเจ้าแบบก่อก่อนเนาะก่อก่อนแล้วก็จั่งมุงหลังคาซี้นะ
แม่น
เพิ่นเพิ่นเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นอ้าย
มันก็อิงตามที่เงื่อนไขของมันแต่จริงมันเฮ็ดแนวนี้แล้วมันจะห่ม
<laughs> บ่เห็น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 หลายอยู่เด้เนาะว่าเพิ่นเผยเห็นหลายหลังแล้วเขาเจ้าสิ
มัน ก็หลาย
เขาเจ้าสิก่อขึ้นแล้วก็ตั้งวงกบขึ้นซี้นะ
ก่อขึ้นแล้วจังอันจังมุงหลังหันเขาเทคานนั่นเพื่อให้มันทับตัวนี้
เออ
นะแบบเขาเทคานเอ็นน่ะมันยึดมันก็บ่มีการเน่งติงนะถ้าเฮา
อืม
เฮาเฮ็ดจังซี่นี่ก่อขึ้นมันจุซื้อตัวนั้นมันบ่มีแนวเต็งมันเด้
เออ
อันนั้นบ่มีตัวดึงดูดแต่นี่มันเป็นไม้แล้วเฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้
อ๋อความหมายคืออันนี้แบบ คือความหมายคือเราก่อขึ้นแล้วมันเป็นแบบว่าเวลาเราเอาไม้ใส่แล้วมันเต็งมันเป๊ะกันเลย
แม่นแม่น
อันนี้เวลาเราก่อแล้วมันตู้ใส่ซื่อเนาะมันบ่ได้เต็งไว้
แม่น
เออนั่นบ่มันก็สิแน่นกว่ากันว่าซั่นก็เนาะเออแต่ว่ามันก็
ช่วยคนตี
มันก็แล้วแต่จุดประสงค์พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> แต่แต่ละช่างเฮ็ดเนาะ <laughs> เออ
การเฮ็ดคือกัน
อืมมามามารับเงินก่อนได้อ่าเอาเงินก่อนเด้อเออนับมาไว้ได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสองล้านบ่ว่าสิเอามาเอาไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหม่เอาใหม่อ่ามันลงมาได้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือ
อ่า
ใบหนึ่ง <coughs> ออกมาตอนนี้ครับ
มันออกตัวนี้บ่จักเนาะ
เอาน้ำมันก่อน
ย้านแม่นอยู่พอพอเผยเอ้ยอ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือเลย
เออเหลืออีดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> อ่าขอบมกขอบใจน้ำละลาย
บ่เป็นหยังอันโดยโดย อ่าเก็บไว้อัน
ดีไม่แห้ง เจ้าเจ้า
มันใส่คือเก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> หรือว่าสิเอาเลยบ่แล้วเขาก็จังไล่ออกก็ได้
บ่
เนาะ
เอาเป็นหัว
ฮะเอาเป็นเอาเป็นหัวบ่
อย่าละ อย่ามันได้ละเออให้
เออ เพราะว่า บ่ใช่ก็บ่ได้นับเบิ่งพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นเงินเป็นแหนบเป็นแหนบไว้อยู่อะนะ
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวบ่เป็นหยังไว้หั่นละ
อ่า เดี๋ยว
เรื่องก็ไว้
เดี๋ยวจังจังจังไปต่อใช้อีกเนาะ
แม่น อ่าขอบขอบใจนำหลาย
<laughs> โดยเป็น เงินของทางแม่เคพ่อจีมันคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า
อ่า เออ บ่ขอบใจนำหลาย
สร้างทางเฮาก็ได้แยกไว้ให้เพิ่นต่างหากแล้ว
เออ
แต่ว่านี่ในส่วนที่ว่าของทางอ้ายเพิ่นอยากเบิกพี่น้องเอ้ยเนาะเบิกเบิก
แก้ไข
แก้ไขไปก่อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แม่นบ่บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮาก็ต้อง
อ่าต้องใส่ใจแต่ละวันนั่นแหละ
มีการใช้จ่ายคือว่าแหละ <laughs> เติมน้ำมันน้ำมันในการ
แม่น
เดินทางใช้ครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่น
โดย อ่ามื้อนี้ก็มีแต่สิ
ถอกคานนี่ถอกคานแล้วก็สิตั้งปองเยี่ยมนี้มื้อนึง
ทอกคานเนาะ เอ่ อ
ตอนแรกสิตั้งอันนี้
ทอกคานแล้ว คือสิได้ตั้งแล้วเราก็ก่อไปนำบัดนี้เนาะ
แม่นแม่น
เออ
ประกอบตัวนี้แล้วก็หมดแล้วมันแป้นหมดแล้วมัน
โดยโดย เอาโอเคซั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
จ้า
<laughs> เมื่อวานนี้บ่ได้ขึ้นมาหาบ่ได้วานนี้
เออว่านี่จักเป็นพวกใดบุมานะ
เออบ่เตียงบ่
เออสิแม่นแล้วมาจอดไปโลดพอเราแล่นเข้ามาโอ้มาจุลุจุลุน่าจอดเลย
อืม <laughs>
เพิ่นก็เงินให้ห้าสิบเพิ่นเอาสร้างให้ซื้อยาสูบซื้อน้ำได้กินเด้อเพิ่นว่ามาวานนี่ก็ดีหมกดีใจนำเพิ่นอยู่
โอ้ โดยโดย โดยโดย
อ่า
ครับนั่นเนาะ
จ้าจ้า
อืม ไปพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก่อนบัดนี้ ถือว่า เอ่อใกล้แล้วแหละเนาะว่ามันเผยเนาะ เพื่อนเพิ่นก็ ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้อยู่ได้เช้าแล้วมีแต่ <laughs> โดยกับภรรยาของเพิ่นเฮ็ดสองคนสรุปแล้วก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเพิ่นว่างานบ่บ่หนักปานใดเพิ่นว่าก็เฮ็ดสองคนก็ได้ อ่าค่อยเฮ็ดไปเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะ โอ้ ทางนี้โอ้โตน้องเดือนเฮ็ดหยังบาดนี่ โอ้ตำหมกถั่วพวกนี้โคกก็ล้นแท้นี่เนาะ
มีแต่อยู่บ่นี่เนาะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องกี่ดีอันนี้เนาะโอ้ตำหมก ตำหมกถั่วพี่น้องเอ้ยอ่าตำหมกถั่วปิ้งซีนเนาะ <laughs> เออระวังระวังตาได้เนาะ <laughs> อ่า โคกก็น้อยซ้ำเนาะ อืม <coughs> อะไรสิกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฮะเอาเอาเฮ็ดไปก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าทางก็เตรียม โอ้ทางนี้ก็ อ่าโต หมากกระแตบบ่เอ้ย
แม่น
อ่าหมากกระแตบเนาะ
โดย
ว่าซั่นเอาให้เพิ่นได้เด้อเงินเด้อสอง
โดยโดย
สองล้านเนาะ
โดย
สองล้านสองล้านถ้วน
โดย
อ่า เป็นเงินของแม่เคคือเก่าแหละเอ้ย
โดย
อ่าเงินของแม่เคพอจีคือเก่าเนาะ
ใจหลายๆเด้ อโดยขอบใจเอ
โดยเพราะว่าเงินค่าสร้างที่ว่าทางแม่เพิ่นฝากเอาไว้นั่นแหละเนาะ
โดย
เอ่อป๊าพี่น้องเอ้ย คักอีหลีนี่เนาะตึงคักแท้นี่
แม่น <laughs> ตึงอะไรหน่วยให้ญ่ใหญ่
โอ โต เนาะนี่
โดย
แต่มันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
อ๋อโตเฮ็ดหยังเฮ้ยน่ะ เฮ้อ กำลังตื่นนอนบ่น่ะ
แม่น
อ้าวเนาะ กำลังตื่นนอนพี่น้องเอ้ย คักอีหลี เอาโอเคเลยเนาะหา
โดย
กับข้าวน้ำสู่สร้างมันกินก่อนเนาะ
โดย
อืม เอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม เอาพี่น้องเอ้ยเนาะป๊าโตถือว่า อ่าได้ โอ้ หลายแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆนะพี่น้องเนาะถ้าแล้วถ้าทั่วเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย นะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เคพอจีเด้อเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าให้การช่วยเหลือ อ่าสนับสนุนเข้ามาทางทองสร้างบ่อแสนพี่น้องเอ้ยแต่ทางบ่อแสนนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้แม่ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดกิจการเฮ็ดงานอันใดก็ให้ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ครับลูกหลานต่อไปเด้อแม่เด้อเนาะให้ขอให้แม่ได้บุญหลายๆเนาะบุญ อ่าเฮาแต่เถิงพี่น้องเอ้ยทางแม่ได้ ช่วยช่วยครอบครัวที่ว่ายากจนเนาะ อ่าขอให้แม่มีแต่อายุมั่นยืนมั่นยืนเด้อเนาะเพราะว่า อ่าสิเดินทางไปทางใดมาไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สาธุพี่น้องเอ้ยทางบ่แสนเองก็บ่มีหยัง อ่า ตอบบุญแทนคุณเนาะพี่น้องเนาะมีแต่คำอวยชัยให้พรให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง พี่น้องเอ้ยเนาะก็ ขอขอบคุณขอบคุณทางแม่เด้อเนาะที่ไว้เนื้อเชื่อใจลูกให้ทางลูกนี้เป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้แม่ อ่าอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะสุขกายสุขใจเนาะ อ่า สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่แสนสิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็มาจ่ายเงินค่าสร้างให้เพิ่น เพิ่นเบิกเงินพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใช้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่พี่น้องสำสำบายดีเด้อสำบายดีเนาะพี่น้องเนาะ